สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ วันนี้บุญรอดพาท่านผู้ชม มาดูงานหลวงของเจ้าVOLVOครับนี่ เมื่อวานนี่ลงไปเปิดน้ำเกือบจะขึ้นบ่อไม่ได้เกือบจะจม พอมาดูวันนี้ น้ำเริ่มแห้งนะครับ ตรงบริเวณนี้เริ่มแห้งนะครับ ท่อสูบน้ำก็ ย้ายกลับไปแล้ว2เครื่องครับเหลือเครื่องเดียวเอาไว้เก็บ น้ำอีกนิดหน่อยครับ เนี่ยน้ำก็ อย่างที่เห็นครับ ตรงนี้แห้งแล้ว ตรงนู้นเหลืออยู่ประมาณครึ่งหัวเข่านะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า นู่น บริเวณที่น้ำขังนะครับผมเห็นคน หว่านแหจับปลาลองเดินไปดู อยู่ประมาณครึ่งหัวเข่าเองครับ ก็จะแห้งแล้ว แต่ทีนี้ ทำยังไงล่ะจะให้สูบน้ำหมด ก็ต้องอาศัย เจ้าVOLVOคันนี้แหละครับ ลงไปครับลงไปแหวก ขี้โคลนออกให้น้ำมันไหลมาที่ท่อสูบนี่แหละครับ ทีนี้ก็จะแห้งหมด แต่บังเอิญ เจ้าVOLVOมีปัญหาครับงานเข้าอีกแล้ว ได้ข่าวว่ารถเสีย รถพัง ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เห็นเขาว่าเกี่ยวกับตัวเดินนี่แหละ เดินข้างเดียวครับ อีกข้างหนึ่ง เดินไม่ได้ครับ มันไม่หมุนให้ครับ นี่ เจ้าVOLVOก็เลยทำให้วันนี้ ไม่ได้ทำอะไรเลย จอดคาทิ้งไว้นี่แหละ สงสัยน่าจะเป็นตัวแกนรูดหรือเปล่า แกนตัวเดินฮะ กำลังรอช่างครับ เดินได้ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งเดินไม่ได้นี่ลงไม่ได้เด็ดขาดนะ เมื่อวานขนาดเดินได้สองข้างเกือบจะขึ้นบ่อไม่ไหว เกือบจะจม นี่ถ้าเดินข้างเดียวลงไปมีสิทธิ์ งานเข้าเลยฮะ ที่ถามก่อน มีปลาไหม ได้เยอะไหม
ปลาขาว
ได้ปลาขาว เนี่ย เดี๋ยวรอครับช่างว่าจะมาซ่อมให้พรุ่งนี้ฮะ ผมก็กะว่า เอ๊ะวันนี้จะมาดูเจ้าVOLVOลงไปเล่นน้ำอีกสักรอบหนึ่ง โอ้ไม่ได้มาดูเลย สงสัยต้องรออีกวันหนึ่งแหละ กว่าจะรถกว่าจะซ่อมเสร็จ กว่าจะลงไปแหวกครับ แหวกขี้โคลนออกให้น้ำมันไหลให้หมดมาสูบนี่ฮะ มาลงนี่แล้วก็สูบขึ้นครับเหลือเครื่องสูบเครื่องเดียวนะ โอ้ถ้าลงวันนี้ละแห้งแน่แหละพรุ่งนี้ได้ลุยงานเต็มตัวเลยเจ้าVOLVOนี่ อย่าให้ดูน้ำครับว่า มันเหลือเยอะขนาดไหน ที่คนยืนนะฮะแค่นั้นเอง ครึ่งหัวเข่า แค่หัวเข่าเองนะฮะนี่ เห็นไหมเขากำลังล้างแข้งล้างขา น้ำเหลือแค่นั้นเองฮะ เดี๋ยวไปดูปลาดิเขาได้ปลาเยอะไหม ปลาขาวว่างั้นอ่ะ โอ้ก็พอได้ต้มอยู่เนี่ย เดี๋ยว เปิด ขอโทษทีครับ กล้องหลุดมือตื่นเต้นจะได้ดูปลา ดูว่าเยอะไหม โอ้มีปลาช่อนปลาขาว เนี่ย ก่อนที่เขาจะจับปลานี่เขาเคยลงแหกันทีละที ลงแหทีนะทีหนึ่งนะครับเนี่ย ช่วงนั้นเขาประกาศลงแหแหละ100มั้ง คนก็เลยมาหว่านกันเต็มเลยรอบหนึ่งก่อนที่จะมีการสูบน้ำ มันก็ยังเหลือ จะมีปลาไหลหรือเปล่า ฮะน่ามีปลาไหลไหมเนี่ย ไม่มีเลย เนี่ยพอเวลาแม็คโครลอกขี้โคลนนี่จะมีปลาไหลไหม
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย อ๋อแม็คโครเสีย อดดูเลยวันนี้ อดดูเจ้าVOLVOลงเล่นขี้โคลนครับ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา อดใจรออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวได้เห็นเจ้าVOLVOลุย เล่นน้ำเล่นขี้โคลนแน่ฮะอดใจรออีกสักหน่อย รอให้ช่างมาซ่อมก่อน อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ